เอาวัสลีนกับยาสีฟันมาผสมกันแบบนี้ ได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND นะคะ เมื่อเรานำวัสลีนมาผสมกับยาสีฟันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวัสลีนนะคะมีประโยชน์หลายอย่างทาผิวทาริมฝีปาก ทาข้อศอก เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวหนังของเรา แต่วัสลีน ประโยชน์เยอะแยะมากมาย เมื่อใช้คู่กับยาสีฟันแล้วก็เจ็ดประโยชน์อีกหลายอย่างเลยค่ะ เอาวัสลีนออกมา วัสลีนที่เราใช้อยู่ก็เป็นวัสลีนที่เราซื้อหาได้ที่ซุปเปอร์ชีพเซเว่นที่ไหนก็มีนะคะ เป็นเนื้อเป็ดเจลลี่ หรือก็ใครมี วัสลีนแบบไหนก็ได้นะคะ จากนั้นก็บีบยาสีฟัน ประมาณ 1 ช้อนชา ยาสีฟันที่เราใช้ก็เป็นยี่ห้อใดก็ได้นะคะ เราก็สามารถใช้ยาสีฟันที่บ้านของตัวเองมีอยู่ ใช้ยาสีฟันที่บ้านของเรามีก็ได้แล้วนะคะ เป็นสีไหนก็ได้ จากนั้นก็คนให้วัสลีนแล้วก็ยาสีฟันเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เมื่อผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ก็ให้นำมาทาบริเวณที่ยุงกัดหรือก็ตัวอะไรกัดเรานะคะ จะช่วยลดอาการคันได้ ทาลงไปบางๆบริเวณที่เราถูกกัดนะคะ แบบนี้ทิ้งไว้สักพักก็จะรู้สึกว่ามันหายคันได้เลย ถ้าเราไม่ได้ทำวิธีนี้เราก็ล้างแล้วก็เกานะคะ เกาจนมีแผลเลย เมื่อหายคันแล้วก็ให้นำไปล้างน้ำออกให้สะอาด นะคะ ช่วยขจัดคราบเช็ดคราบน้ำตาม ต่อมาช่วยขจัดคราบน้ำเช็ดคราบน้ำต่างๆที่เกาะฝังแน่นให้ออกไปแบบง่ายๆ ในพริบตานะคะ ดูตรงกระจกห้องน้ำ มีคราบน้ำเกาะฝังแน่นเต็มไปหมดเลย คราบน้ำที่เกาะอยู่นี้ 4-5 เดือนแล้ว เราก็ไม่ล้างเลย เราก็ทิ้งไว้ จะรอให้คราบน้ำเกาะฝังแน่นเยอะๆแบบนี้ จะได้มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าเราสามารถเช็ดคราบน้ำออกแบบนี้ง่ายๆเพียงแค่ใช้วัสลีน แล้วก็ยาสีฟันผสมกันแค่นั้นเองนะคะ นำวัสลีนกับยาสีฟันที่เราผสมกันไว้แล้วมาถูลงบนกระจกที่มีคราบน้ำให้ทั่วเลยนะ ตอนที่ถูถ้ารู้สึกว่าแห้งเกินไป หรือก็ข้นเกินไป หนืดเกินไป ก็ให้เราผสมน้ำได้ ถูไปผสมน้ำไป เมื่อถูเสร็จแล้วก็ล้างน้ำออกได้เลยนะคะไม่ต้องทิ้งเอาไว้เลย แล้วก็เอาทิชชู่มาเช็ดให้มันสะอาดแล้ว แล้วก็ผ้ามาเช็ดก็ได้นะคะ กระจกก็ใส เหมือนใหม่เลย เราก็ถูกใจมากๆเลยนะคะวิธีนี้ ต่อไปก็ทำอย่างนี้เลยนะคะ คราบน้ำที่เกาะฝังแน่นแบบออกไปง่ายๆเลย ไม่ต้องเสียแรงเลยนะ ทุกคนเห็นง่ายไหมคะ กระจกก็ลื่นนะคะลองเอามือจับดูนะ แล้วก็ สะอาดมากๆเลย แล้วก็อีกประโยชน์หนึ่งนะคะทำความสะอาดหัวก๊อกน้ำ หัวก๊อกน้ำนี้ เวลาใช้นานมันจะขุ่นมากแล้วก็มีรอยคราบน้ำเกาะฝังแน่นมาก ไม่ได้ทำความสะอาดนานมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเอายาสีฟันแล้วก็วาสลีนนี้มา แล้วก็ ทำความสะอาดมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะดูให้จบเลย ก๊อกน้ำนี้ ทั้งหมองแล้วก็ขุ่นแล้วก็มีคราบน้ำเกาะฝังแน่น ก๊อกน้ำอันนี้ใช้มาเป็น10 ปีแล้วหลังจากทำวิธีนี้นะคะเราก็เหมือนได้ก๊อกน้ำใหม่เลย เราเอายาสีฟันกับวาสลีนที่เราผสมไว้ แล้วก็ไปจุดเป็นจุดต่างๆนะคะเรา ก็จากนั้นก็เอาทิชชู่ มาถูให้ทั่ว ทั่วเลยนะคะ ขัดขัดถูถูแบบนี้ให้ทั่วเลย จนหมดนะคะจากนั้นก็ทิ้งประมาณ4 หรือ 5 นาทีนะคะ4 หรือ 5 นาทีหรือก็สำหรับเราทำชุดนี้นะคะเราก็ทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีนะคะตามหัวผักบัวแล้วก็ก๊อกน้ำอ่างล้างจาน ทุกคนก็เอา ชุดนี้นะคะทำได้เลยค่ะไปถูไปเช็ดไปทำความสะอาดได้เลยเมื่อครบ5 นาทีแล้วเราก็เอาสกอตไบรท์มาขัดหัวก๊อกให้ทั่วเลยนะคะแล้วก็อ่างล้างจานแล้วก็วิธีเช็ดคราบน้ำก่อผังแน่นแล้วก็การเช็ดหัวก๊อกจะช่วย save แรงแล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีมากไม่ต้องเสียเวลาออกแรงให้เหนื่อยด้วยเมื่อนำสกอตไบรท์มาขัดจนทั่วหัวก๊อกแล้ว ก็ล้างน้ำเปล่าออกให้สะอาดเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ อึ้งมากๆเลยค่ะ ก๊อกน้ำ10 ปี 20 ปีตอนนี้เงาวิ้งสวยเหมือนใหม่เลยค่ะจะบอกว่า10 ปี 20 ปีไม่มีใครเชื่อเลย เพราะว่าเงาวิ้งจริงๆเลยค่ะเงามากๆเลยถ้าทุกคนเห็นนะแบบถ้ามาดูของจริงนะคะทุกคนต้องรู้ว่าโอ๊ยทำไมมันแบบนี้เลยมันทั้งเงาทั้งสะอาดแบบสุดยอดเลยค่ะต้องลองเลยนะคะต้องลองเลยแล้วสำหรับใครคิดว่าคลิปนี้เป็นดีนะคะก็มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์แล้วก็แชร์ให้ทุกคนได้รู้วิธีนี้นะคะเพราะว่าวิธีก็ง่ายมากวิธีทำให้ฝากกดติดตามSAMSAM THAILAND ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือก็คนที่เพื่อนรักและห่วงใยได้ดูด้วยนะคะเพราะว่าจะได้รู้วิธีการ ทำให้ก๊อกน้ำแบบเงาวิ้งแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะสวัสดีค่ะ